ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นึกว่าเป็นซุ้มอาหาร แต่ที่ไหนได้เป็นซุ้มงานแต่ง นักท่องเที่ยวต่างชาติ แวะซุ้มข้างทาง นึกว่าร้านอาหาร ที่ไหนได้งานแต่ง วันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้เผยคลิปวิดีโอของเพื่อนต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทย และได้เกิดเรื่องเข้าใจผิดสุดพีคขึ้น รับรองว่าใครที่ได้ฟังแล้วต้องเอ็นดูอย่างแน่นอน โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าเพื่อนที่มาจากประเทศสิงคโปร์มาถึงเชียงใหม่ ก็มีการจัดทริปขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างทางเพื่อนเกิดหิวข้าวขึ้นมา บังเอิญเห็นซุ้มที่ตั้งอยู่จึงเข้าไปนั่ง พอคิดว่าเป็นร้านอาหารข้างทาง แต่ความจริงแล้วเป็นซุ้มงานแต่ง ซึ่งชาวบ้านในงานก็ต้อนรับเป็นอย่างดี บอกให้เพื่อนนั่งรอสักครู่ เพื่อนฟังไม่รู้เรื่อง แต่ตอบว่าโอเคโอเค สุดท้ายเพื่อนบอกว่าคนไทยน่ารัก และมีน้ำใจมาก หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ได้มีผู้เข้าชมแล้วกว่า หนึ่งจุดหก ล้านครั้ง โดยชาวโซเชียลได้เข้าไปคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ว่า เนียนทานข้าวฟรีแบบนี้ต้องใส่ซองงานแต่งด้วยหรือไม่ พร้อมกับชื่นชมความมีน้ำใจของคนไทย อาทิเช่น ตามต่างจังหวัดเรื่องน้ำใจที่หนึ่งไม่ต้องกลัวอด ญาติเจ้าสาวนึกว่าญาติเจ้าบ่าว ญาติเจ้าบ่าวนึกว่าญาติเจ้าสาว ก็ข้าวฟรีไปเลยสิครับ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ